Connect People สู่ The Sims 4 Online โอเคครับ ในที่สุดผมก็ได้โอกาสใช้โปรแกรม Simsync ตัวนี้แล้วครับ ซึ่งใน part นี้เราจะมา Connect เป็นแบบไม่ใช่ host นะ เราจะไปเล่นกับคนอื่นก็คือฝรั่งนั่นเอง การเล่นกับฝรั่งง่ายๆครับ เราต้องมี Hamachi ตัวเนี้ย มันจะได้ลดอาการ lag ของเรานั่นเองครับ เพราะถ้าเราไปเล่นถึงต่างประเทศ connect ไกลๆอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเล่นแบบ host ตัวนี้ได้ครับ หรือ login แบบปกติได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น Hamachi ก็จะช่วยเรื่องนี้เรานั่นเองครับ เราก็ต้องโหลดโปรแกรม Hamachi แล้วก็ให้เพื่อนฝรั่งของเรา หรือคนที่อยู่ต่างแดนอย่างเงี้ยเขาให้ห้องเรามาครับ แล้วเราก็เข้าห้องของเขานั่นเอง เพื่อจะเข้าไปใน host ของเพื่อนของเรา ที่เหลือก็คือต้องรอให้เพื่อนเราส่งโค้ดมา ซึ่งที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือเพื่อนต่างแดนของผมครับ โอเคครับ เพื่อนผมส่งโค้ดมาแล้วในที่สุดจัดไป แล้วก็เอาโค้ดที่เพื่อนส่งมาให้ในการ host มา login ตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้นั่นเอง คือถ้าเราเป็นเหมือนกับผู้เข้าเล่นอย่างเงี้ย เราต้องอยู่ที่ห้อง connect นะครับ ไม่ใช่ห้อง host นะ ถ้าเราอยากจะเข้าร่วมกับคนอื่นทำนองนี้ เราก็ต้องเข้าหมวดนี้เท่านั้นไง ให้เพื่อนเราอะสร้าง host ให้เสร็จก่อน แล้วเราก็ connect ตามเขาไปชึบนี่ แล้วก็จะเข้าไป login เจอกับเพื่อนของเราแล้ว นี่ไง จัดไปเข้าเกมกันดีกว่า ดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ น่าจะแจ่มเนาะ ยังไม่เคยเล่นออนไลน์เลยเนี่ย Connect People The Sims 4 สักทีหนึ่งระบบออนไลน์ กว่าจะได้เล่นนาย เขาจะทำตั้งนานแล้วแหละ เขาทำคอนเซปต์กันอยู่ไงครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสำหรับไอ Official นะ เราก็ต้องมาเล่น mod เนี่ยแหละ เพื่อความชัวร์ไง คราวนี้เราก็กด Play ได้เลยครับ ไม่ต้องกด New Game หรือโหลดเกมนะ เพราะว่าเพื่อนน่ะเข้าไป login รอเราแล้วไง ที่เหลือเราก็คือตามเขาไปนั่นเอง แล้วเขาก็จะบอกครับว่าครอบครัวของเขาอยู่ตรงไหนเห็นปะเหมือนอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ที่แรกเลย เพราะว่าอันนี้ที่ผมลองเล่นน่ะไม่ได้ใช้ DLC อะไรเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยชึบ นี่ไงมีทั้งหมด 3 คน ตัวละครที่ผมสร้างก็คือหนูคนนี้นั่นเองครับซาโฟนี่ที่เราสามารถบังคับได้นะ แล้วก็เข้าไป play ตัวละครนี้ชึบ มาแล้วนี่ไงเห็นว่าคือคนอื่นนะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์นะ นี่อย่างแจมมากแล้วดูเราดิ เราต้องคุมคนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเล่นคนอื่นได้ ดูบนหัวก็ได้เห็นปะ คือถ้าเรากดคนอื่นอย่างเงี้ย ก็จะกดไม่ได้เลย นี่ไง อ๋อ คนนี้ไม่ใช่นั่นครับ คนนี้น่าจะเป็น
Amiva.
AI นะ เราสามารถควบคุมได้อยู่
Ooh.
ต้องรอเขาเข้ามาก่อนทำนองเนี้ย
Nescafane. Spinna.
เฮ้ดู
Fibine.
แต่คนนี้ก็คือผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับ
Monocorbo.
เราจะสามารถคุยกับเขาได้ทำนองนี้ เนี่ยเขาจะคุยกับเราเรื่อยๆเลยนะ เราก็จะบังคับคนเดียวเท่านั้นครับ ในการเล่นไง อย่างแจมเนาะ แชทได้นี่ไง เราไม่ต้องบังคับคนนี้ครับ เพราะยังไงเราก็กดไม่ได้นะเขาเป็นหัว มีคนมาใหม่แล้วดู อันนี้น่าจะเป็น AI เนาะ ฮะ ดู เราก็สามารถเล่นตัวละครเรากับเพื่อนได้ทำนองนี้ แต่ว่ามันจะแหลกๆหน่อยครับ เพราะว่าคนนี้เขาอยู่ไกลไง เราไม่ได้เล่นกับเพื่อนเราในประเทศอย่างเงี้ย มันก็อาจจะใช้เวลาเนิ่นนานในการส่งข้อมูลเนาะ กับเขาอ่ะ เราก็จะกดลำบากหน่อยเห็นป่ะ มันจะแหลกนิดๆครับ ในการเล่นน่ะ แต่ผมว่าไม่มีปัญหาหรอก สมมุติถ้าเพื่อน stop นี่ไง เราก็จะ stop ตามไปด้วยครับ คือตอนเนี้ยเราไม่สามารถสร้างบ้านได้นะ ถ้าเราจอยห้องคนอื่นเขาอ่ะ ถ้าเรากดตรงนี้จะไม่ได้ครับ เพื่อนเราที่เป็น host เท่านั้น ถึงจะสามารถสร้างบ้านได้ อันนี้เสียดายเนาะ
Lagum Shore.
เนี่ยถ้าเพื่อน stop
Fulci.
ก็คือจะ stop กันทั้งหมดเลยครับ
Luck.
เป็น world stop end นั่นเองโคตรแจ่มเลย แล้วทำไมผมค้างอย่างนี้วะเนี่ย
Maybe. Nay. Lavi.
ดู
Lunkes.
คนนี้เข้ามาเนี่ยคุยกับเขาหน่อยไหม
Yakana.
คุยใหญ่เลย
Sabavia.
สาวของผม นี่ครับเห็นปะถ้าเขากด speed เราก็จะ speed ตามไป speed stop ทำนองเนี้ย หรือถ้าเขาสร้างบ้านใหม่ นี่ไงเห็นปะมันก็จะขึ้นอย่างนี้เขาโคตรแจ่มอะเนาะ แต่เราจะไม่เห็นกิจกรรมที่เขาทำไง อันนี้เสียดายอะ คือผมอยากให้เวลาเพื่อนเรากดโหมดสร้างตัวเนี้ย เราเห็นกิจกรรมที่เพื่อนทำนี่ไงเห็นปะเขาซื้อที่นอนมาใหม่ให้เรา แล้วก็สกุลเงินครับ ใช้รวมกันทั้งหมดนะ เราไม่สามารถแบ่งแยกได้ทำนองเนี้ยเขาซื้อเตียงให้เราใช่ไหมเราก็สามารถล็อกเตียงตัวนี้ได้เป็นของเรา นี่ไง เชฟอันนี้เตียงของเรานาย อย่า
Cleva.
เสียดายที่ไม่ได้คุย Discord กันเนาะเพราะว่าเขาไม่สะดวกคุยครับผมก็ไม่ได้เปิดไมค์อะไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถล็อกเตียงได้ทำนองนี้แล้วก็การควบคุมซิมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเข้าร่วมกับคนอื่นนั่นเองไม่ได้เป็น host นะเอ้าหนูอะ รีบนอนทำไมเนี่ย ใช่เรื่องไหม นอนหลับไปแล้วนะ คือถ้าเรานอนหลับอะแล้วเรากด speed ชึบ คนอื่นก็จะตามไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ฮะ แล้วเพื่อนเรายืนนิ่งเลย เขาอาจจะชวนคนอื่นอยู่ครับเพราะว่าคนนี้จะเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาเล่นไง เขาน่าจะสร้างไว้เนี่ยเห็นปะ คนเล่นเยอะครับทำไปเล่นไประบบออนไลน์ตัวเนี้ย เขาถึงสร้างไว้3ตัวละครไง ถ้าเราออกไปอย่างเงี้ย ก็คือเรายังอยู่นะครับ เป็น AI นั่นเอง host หรือคนนี้ก็จะสามารถควบคุมเราได้ครับ ทำนองนี้ไง ตอนนี้เราก็เล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้น เหมือนกับสังเกตคนเดียวของตัวเราเท่านั้นครับ เรื่องเงินอย่างเงี้ย เราไม่สามารถทำอะไรได้ครับ เราจะแค่หาเงินมาให้หัวเราเท่านั้นนะ เพื่อนของเราที่เป็น host นั่นเอง แต่เราจะไม่สามารถที่จะเก็บเงิน หรือซื้อของได้ อันนี้ต้องรอเขาอัปเกรดครับ ฮะ ดู ไอ้พวกนั้นกลับบ้านไปแล้วเนี่ย ไอ้นี่หาเสื้อใหม่อยู่แน่เลยเพื่อนผมเนี่ย สุดเซ็งเลย
Bobby Narble.
แล้วก็การดู Simsync เดี๋ยวออกไปดูก่อนนะ
Pardes Gitna.
ชึบเขาจะบอกตรงนี้ครับ ว่าจำนวนคนเล่นตอนนี้กี่คน เหมือนตอนนี้ host ที่เราตั้งไปใน Hamachi อ่ะ ก็คือที่เพื่อนผมตั้งอ่ะ มีทั้งหมด2คนในห้องนี้เท่านั้นครับ แต่สูงสุดก็คือ8คน ตัวละครที่เราเล่นก็ต้องมีทั้งหมด8คนด้วยนะครับ อันนี้เขาน่าจะสร้างบ้านใหม่เนาะ กินกันใหญ่เลยพวกนายเนี่ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ดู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 พวกนี้ ถ้าเราเล่น8คนลองคิดดูดิ น่าจะมันเนาะ แต่ตัวละครในเฮาโฮเราอย่างเงี้ย ต้องมีทั้งหมด8ด้วยนะครับ ถ้ามี3อย่างเงี้ยจะไม่สามารถเล่นได้ เราต้องสร้างตัวละครเอาไว้
Noi.
แล้วก็เอามาให้เพื่อนเราหรือหัว
Lari Similibo.
host ทำนองเนี้ย
Gana Shuna.
ให้เขาเอามา add เข้า Family
Tharb Fenip.
แล้วก็มาลงตรงนี้
Wabarani Zinze.
เพื่อเพิ่มจำนวนคนเล่นนั่นเองครับ มันก็เหมือนกับไอ้นี่แหละ ระบบออนไลน์ทั่วไปแหละ โอเคผมตื่นได้แล้ว เขาให้ผมเป็นไอ้นี่นะเนี่ย เป็นเหมือนกับงาน art ไง เราก็สามารถทำงานได้ปกติครับ เนี่ย จะทำให้ดูเลย แต่มันจะ lag ๆเนาะเห็นปะ มันจะ lag นิดๆน่ะ เพราะว่า ping มันเยอะครับ <laughs> อย่างเซ็งเลย เราจะกดแบบตึกติดตึกติดไม่ได้ปะมันจะ lag หน่อยๆหน่อยๆชึบนี่ไงเห็นเปล่า แล้วก็สามารถทำงานเพิ่มเติมได้ทำนองนี้ เราอยากไปเป็นสาย art อ่ะฮะ จัดไป นี่ไง คราวนี้เราก็สามารถไปทำงานได้ครับ โดยที่เพื่อนเราอยู่บ้านนั่นเอง มันก็จะแยกกันแล้วนะ มันจะเป็นคนละมุมมองกันทำนองนี้แหละ
Yadabel.
คนที่เล่นอีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็น host อ่ะก็จะเห็นประมาณเนี้ย
Yumbana Pelfi.
ฮะเดี๋ยว
The
เขาท้องอ่ะ แล้วก็เราก็จะเห็นประมาณนี้ครับ เป็นอีกคนนึงนั่นเอง อันนี้ไม่ใช่ที่นอนเราใช่ไหมเนี่ย
Pepamoy
อันนี้น่าจะเป็นที่นอนเราเนาะเขาเว้นไว้ให้เราห้องนึงอ่ะเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เขาเป็นเหมือนกับไอ้นี่ไง สามีภรรยากันเนาะ แต่คนนี้ยังไม่มาไง สุดเศร้าใจ
Frebe.
โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการออนไลน์กับเพื่อนที่อยู่ต่างแดน เรา connect people ให้ใกล้ลงได้แล้ว อันนี้สุดยอดเลยทีเดียว ที่เหลือก็คือต้องทำระบบให้เสถียรครับ เรื่องการสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีเนาะ แล้วก็การ lag อะ แต่ผมว่ามันน่าจะ lag อยู่แล้วแหละเนาะ เพราะเนี่ยมันดึง ping แบบตัวๆเลยครับ มันก็จะ lag หน่อยนะ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว โอเค การ connect กับ people กับเพื่อนต่างชาติก็เป็นประมาณนี้ครับ หรือการเข้าร่วมนั่นเอง แล้วก็สามารถคุยได้ปกติอะแหละ เนี่ย เหมือนกัน เหมือนกับเราเล่นตัวละครซิมตัวเดียวนั่นแหละครับ แต่มีคนอื่นเข้ามานั่นเอง เพราะว่าคนนี้เราไม่สามารถบังคับได้ นี่ฮะ สุดเซ็งเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ และ part หน้าหรือ part สุดท้าย เราจะมาสอนการเป็น host กันครับ เพราะว่าผมอยากเป็น host มากกว่าไง เราอยากไปทำร้านอาหารที่ผมสร้างอย่างเงี้ย ก็จะให้เหมือนกับคนอื่นเข้ามาเล่นห้องเรา โดยที่ผมเป็น host เองแล้วครับ คราวนี้ การเป็น host มันจะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน part หน้า ส่วน part การ join กับเพื่อนก็ประมาณนี้ครับ ในที่สุดเนาะ การ Connect People ของ Sim 4 ก็ได้เริ่มเปิดตัวแล้ว แจ่มที่สุดด้วย เรื่องเล่าเยอะต่างหากแฮะ สุดยอดมากอะ วันนี้ Connect People กันเลยทีเดียว สุดยอดมาก ฮะ เดี๋ยว
Retinus Quiva. Smurg Zucchinic Saflame.